ได้ได้ได้ ไอ้กูเนี่ยช่วยไปเยอะ ไป ขาเดียว ขาเดียวขาเดียว ขาเดียว ขาเดียวไอ้อ้วนขาเดียว ขาเดียว
สวัสดีอ้วน เอ้ยไม่ใช่
ขาเดียว
สวัสดี
สวัสดีเหรียญเหรียญ
ขยับไปขยับไปขยับไป
แม่พี่บอกว่าเลี้ยงเหรียญ
เร็วๆเอาขามา
รู้แต่อะไร
อ้วนขยับไปขยับ ถ้าใครล้มตาย
เล่นยังไงสอนพี่มั่งพี่อยากดูว่ามันเล่นยังไง
ยัง เอาใส่ขาใส่ขา ใครล้มตายขยับไปขยับไป
ตายไปแล้วหนึ่งหนึ่งคน
แล้วหนึ่งคนได้อ้วนตายแล้ว
ง
เดียว
งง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 ง
มามาเล่น ใส่เข้าไป
พี่ไม่อยากเล่นไหม
ไม่อยากดู ไปไปเล่นให้ดูหน่อยมันเล่นยังไง เออ อ๋อเล่นอย่างนั้นเหรออ้วน
ว่าว่าทำไปมั่ว
โอ๊ยไป
ไป
อย่า
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
หนู หนู
อ่ะให้ดูดู
มันทำอะไรอ่ะ
ดูอะไร ดูดิเดี๋ยวนี้
วันออก
นวดขายาว
ออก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 
นวดขา
เฮ้ย
ดูด
ออก
ขอเล่น
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ หลินไม่อยู่งั้นหลินไม่อยู่งี้ เออ เออหลิงกระโดดเลย
แม่ แม่
แม่จ๋า
แม่จ๋า
หลงแม่แล้วอ้วน
แม่จ๋าอยู่หนึ่ง วันออก
อยู่ท
มานี่มา หนึ่งกระโดด กระโดด
ขาเดียว
ขาเดียวอ่ะ กระโดดเชือกยางหนึ่ง เกือบได้อ้วนมา
ไหนอ้วนโดดเด้อ้วนโดดเด้
กระโดดได้เดียว
อ้วนโดดเด้อ้วนโดดเด้ หนึ่งสองยังยัง
กระโดด
โดดไม่ขึ้น
หนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามใหม่หนึ่งสองสาม
มามานี่ หนึ่งอ้วนออกสอง เลยขาเดียว
ไหนอ่ะ อ้วก
หนึ่ง
สองสาม
bye bye ก่อนเร็วจะวางละ bye bye อ้วน bye เลยอ้วน bye เร็ว
บ๊ายบา
เอ
ย บ๊ายบาย
อ จุ๊บจุ๊บ ไม่ใช่ไม่ใช่